อาจารย์แล้วคาบอาจารย์ไม่มีใช้แบบใช้คอมเหรออาจารย์วิชาไม่มี
มีครับ
แต่มันไม่เห็นมีแลบมีห้องแลบ
ก็ไอห้อง slope นั้นมันจริงมันมีโน้ตบุ๊ก ก็ถึงเวลาถ้าต้องใช้ก็ค่อยดึงเอาโน้ตบุ๊กมา
ผมไม่มี
ฮะ บอกว่าห้องนั้นมันมีโน้ตบุ๊ก
มีให้เลย
ให้ยืม เข้าใจอะไรกันยากจังวะ
ใช้อาจารย์ใช้ อาจารย์ใช้คลิปเหมือนเดิมปะ
ไม่ครับ
ตัวไหนอะผมจะได้โหลด
เฮ้ยคาบแรกนี่คาบวันแรกคาบแรกสุดนี่คุยกันไปแล้วนะ
C#
ใช้อะไรเขียนใช้อะไรทำ น่ะเห็น
เอาวิต่อไม่ใช้อะไร
พูดไปแล้วว่า3วิชาเนี่ยมันเรียน บูรณาการร่วมกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้อันเดียวกันดิ Unity
เขียน Unity
แล้วก็ Unity นี่ไม่รู้แอร์บอกยังว่าให้ทุกคนอ่ะ save project ต้องมี flash drive เป็นของตัวเอง
มีแล้ว
ไม่น่าพอมั้ง
แปดอาจารย์
พอแล้วจริง2กิกมันคงไม่เกินขนาดนั้นหรอก ฮะ
ซื้อสัตว์ซื้อแต่สอง
เอาไว้เก็บโปรเจกต์งานเพราะว่าเราจะมีใช้โน้ตบุ๊กของห้องแลบไง
ขายซื้อ
เพราะนั้นโน้ตบุ๊กของห้องแลบมันไม่ได้
แล้วก็ save ให้ทั้ง
โอ้ย ก็ต้องมาทีก็ต้องมาเสียบทีละคนทีละคนทีละคนหรือไง ไอ้พวกไร้สาระ ดูสิเนี่ยสุดท้ายต้องมาเสียเวลาตัดคำพวกนี้ออกเนี่ยตอนอัดวิดีโอขึ้นไปแล้วได้ดูบ้างไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเดี๋ยวอันนี้ว่าจะไปตัดแต่ควรจะต้องปิดไมค์ก่อน โอเค เบาๆนะครับ ได้เวลาเริ่มอะไรที่เป็นงานเป็นการ โอเค ใน คาบนี้นะครับเราจะมาพูดกันต่อเรื่องของ UML ในคาบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง UML ไปแล้ว3ส่วน นะก็คือเรื่องของ SRS Use Case แล้วก็ Class Diagram พูดง่ายๆคือไอ้ที่เราหัวข้อทั้ง3ตัวที่เราพูดกันเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย มันทำหน้าที่ในการ identify structure นะครับก็คือกำหนดโครงสร้างของโปรแกรม ว่ามันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง มีการใช้งาน มีส่วนอะไรจำเป็นโมดูลไหนที่จำเป็นจะต้องมีเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ในวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงอีกส่วนหนึ่งนะ เป็นส่วนของ Sequence Diagram กับ Activity Diagram ที่จะใช้ในการ Model Interaction นะครับก็คือจำลอง การปฏิสัมพันธ์กันระหว่างส่วนต่างๆของโปรแกรมว่ามันควรจะปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ โอเคนะ ครับ เลคเชอร์วันนี้จะสั้น สั้นมาก เพราะว่าเวลาที่เหลือเราจะมานั่งเขียนกันจริง ๆ นะครับ มีดินสอกันไหมเนี่ย น่าต้องลบต้องเขียนลบกันบ่อยๆ มีแต่ปากกา อ่ะ ตัวแรกนะครับ Sequence Diagram อันนี้เนี่ยใช้แสดงรายละเอียดว่าวัตถุจะปฏิสัมพันธ์หรือสื่อสารกันอย่างไร ในขณะที่ระบบทำงานอยู่นะครับ จากไดอะแกรมที่เห็นเนี่ย สมมุติเรามี Object นะครับอยู่ 3 Object อันนี้เป็นตัวอย่างของการแสดงการปฏิสัมพันธ์นะครับ ก็คือว่าเวลาคุณวาดเนี่ยก็สร้างออกมาเป็นคอลัมน์ของ Object ตรงนี้มา ซึ่ง Object ในที่นี้อาจจะแทนส่วนหรือการทำงานของระบบนะครับ จากนั้นเนี่ย ไอ้ที่เห็นเป็นแถบสีฟ้าๆหนาๆหน่อยตรงนี้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ อันนี้แสดงถึงอายุ การทำงานของ Object นั้นๆนะว่ามันอยู่ในระบบนานแค่ไหน วิธีการดูเนี่ยเราจะดูจากบนลงล่างนะครับเป็นลำดับขั้นพูดง่ายคือจากด้านบนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาเริ่มต้น และไล่การทำงานจากบนลงล่างลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างภาพตัวอย่างนี้ก็คือว่า Object ที่1เนี่ย มันมีการส่ง message ไปหา Object ที่2นะครับ ติดต่อสื่อสารไป จากนั้น พอส่ง message ไปปั๊บ Object 2เนี่ยก็ทำงานบางอย่าง เสร็จแล้วก็ส่งค่า ทำการสื่อสารกลับคืนกลับไปหา Object 1นะครับก็ส่ง return นี้กลับมา ซึ่งพอได้ค่า return กลับมาปั๊บ Object 1 ก็อาจจะทำงานอะไรของมันไป ซึ่งในระหว่างนี้ระหว่างที่มันทำงานเนี่ยบางที Object 2 อาจจะ หยุดการทำงานไปแล้วไปอาจจะหยุดการทำงานชั่วคราว หรือถูกทำลาย Object นั้นอาจจะถูกทำลายไปนะครับ ก็แล้วแต่ระบบการออกแบบ จากนั้น พอระบบดำเนินการไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง Object ที่ 1 ก็ส่ง message ที่ 2 ไปหา Object ที่ 2 อีกครั้งหนึ่ง และปรากฏว่าคราวนี้ Object ที่ 2 มีการสื่อสารต่อไปอีกยัง Object ที่ 3 นะครับ เป็นลำดับขั้นมาอย่างนี้ปั๊บสั่งให้ Object 3 ทำงาน พอ Object 3 ทำงานเสร็จก็คืน ส่งข้อความบางอย่างกลับคืนกลับมาหา Object 2 บอกว่าเฮ้ยทำงานเสร็จแล้วนะ พอประมวลผลเสร็จเรียบร้อยปั๊บObject 2 ก็อาจจะ return ค่าคืนกลับไปหา Object 1 นะครับ แล้วอันนี้ถัดมาสุดท้ายตรงนี้ ก็เป็นภาพตัวอย่างว่า Object 1 มันก็อาจจะติดต่อกับ Object 3 โดยตรงเองก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับระบบที่คุณออกแบบ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างคร่าวๆตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ นี่จะเห็นว่า sequence diagram เนี่ยมันจะแสดงรูปแบบของการสื่อสาร นะฮะว่าในช่วงเวลาการทำงานหนึ่งหนึ่งเนี่ย object ชิ้นไหนสื่อสารกับชิ้นไหนบ้าง มีการสื่อสารส่งค่าไปกลับเนี่ยกี่ครั้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของรายละเอียดในการสื่อสารเป็นหลัก นะนั่นคือ sequence diagram ถัดมาแล้วเราจะสร้าง Sequence Diagram ได้ยังไงไงครับง่ายๆ สมมุติว่าเรามี use case แล้วก็ class diagram ของการยืมคืนสื่อ CD DVD ในห้องสมุด ซึ่งคล้ายๆกับที่เราพูดเอาไว้ในครั้งที่แล้วนะครับ ก็ระบบอาจจะง่ายๆ แบบนี้ อันนี้เอาแค่ง่ายๆนะแบบ simple ไม่คิดอะไรมาก เอาแค่สมาชิกมาทำการขอยืม CD DVD นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยทำหน้าที่ในการให้ยืม ซึ่งการให้ยืม CD DVD ในที่นี้มีความสัมพันธ์เป็นแบบ extend ตรงนี้หมายความว่ายังไงจำได้ไหมไอการให้ยืมคืนตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข เพราะบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าขอยืม CD ไปแล้ว CD อาจจะไม่อยู่อาจจะหมด หรือไอคนยืมเนี่ยมันอาจจะค้างค่าเช่าอยู่ก็ได้ หรือค้างค่าปรับอยู่ทำให้ยืมไม่ได้นะครับ มันเลยเป็น extend จากนั้นจาก class diagram ที่เราได้ตรงนี้มาเนี่ยสมมุติว่าเราคิดมาแล้วว่ามันต้องมีคลาสอะไรที่ประกอบกันบ้างนะครับ ปรากฏว่าได้ออกมาเป็น 4 คลาสก็คือคลาสเจ้าหน้าที่คลาสสมาชิกนะครับ ซึ่งสมาชิกสามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์การร้องขอกับ Object การยืมได้นะส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงของการให้บริการการยืมนะครับ แล้วการยืมกับตัว Object CD DVD เนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูล การยืมต้องทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลของ CD DVD ให้ว่าใครยืมไปแล้วต้องคืนเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สมมุติเราได้แบบนี้ เวลาจะเอามาเขียนเป็นแปลงเป็น class diagram ก็ง่ายๆครับ เอ้ยเอามาแปลงเป็น sequence diagram ก็ง่ายๆ อันดับแรกสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องทำการระบุรายละเอียดลำดับเหตุการณ์นะฮะ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยจะเรียกว่า scenario นะฮะจาก use case นะครับ ก็คือคุณต้องมานั่งพิจารณาลำดับการทำงานว่าแต่ละส่วนของ use case ของคุณแต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การยืม CD ในที่นี้ก็คือถ้าเอาแบบง่ายๆ สมาชิกไปที่เคาน์เตอร์นะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าอยากจะขอยืม CD แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้เรื่องนี้นะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบทำการตรวจสอบว่าของที่ร้องขอไปเนี่ยมันมีอยู่หรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยทำการลดจำนวนของที่มีในสต็อก ใช่ปะ ลดลงไป สมมติว่ามีอยู่2ชิ้น มี2 copy ลดลงไปเหลือ 1 เสร็จแล้วก็ทำหน้าที่ในการกำหนดวันคืน แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการบันทึกข้อมูลการยืมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่แจ้งข้อมูลแก่สมาชิก นี่คือลำดับขั้นตอนแบบง่ายๆ อันนี้ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องของกรณีที่เกิด accident อาทิเช่นว่าของหมด หรือมีการตรวจสอบสถานะผู้ยืมนะ อันนี้เอาแค่แบบง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราลำดับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นออกมาประมาณนี้ได้แล้ว นะ จากนั้นเราก็เอาข้อมูลตรงนี้มาเขียนลำดับใน Sequence Diagram นะครับ ซึ่ง การวางแถว คอลัมน์ของ Object เนี่ยก็คือให้ไปดึงมาตาม Class Diagram ที่คุณออกแบบไว้เลย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณมี Class Diagram อยู่ ก่อนหน้านี้นี่มี Class Diagram แบบนี้มี 4 Object ใช่ไหมครับ ตอนมาวาด Sequence Diagram ก็สร้างเป็น 4 Object เช่นเดียวกัน จากนั้นคุณก็เริ่ม วาดภาพออกมานะลำดับขั้นตอนว่าใครเริ่มทำอะไรบ้างเป็นลำดับที่1เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า จะเริ่มต้น ด้วยการ ขอยืมนะครับ สมาชิกทำการขอยืม นะ โดยที่สมาชิกเนี่ยเป็นคนแจ้งบอกไปที่เจ้าหน้าที่ นะครับ แล้วคราวนี้พอเจ้าหน้าที่รับทราบการขอยืมมาแล้วก็ทำการตรวจสอบ นะฮะโดยการตรวจสอบอาจจะตรวจสอบไปที่ CD ตัว CD DVD เอง หรือ ถ้าคุณออกแบบอีกแบบหนึ่งอาจจะตรวจสอบโดยการล็อกอินเข้าระบบไปดูที่เรื่องของการยืมก็ได้ ถ้าเกิดการยืมมันมีการเก็บข้อมูล นะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่มีอะไรถูกต้อง 100% หรือผิด 100% ขึ้นอยู่กับการออกแบบของคุณนะครับ ปรากฏว่า CD สมมุติว่าถ้าเกิดมีในสต็อกนะครับ ก็ส่ง message กลับมาหาเจ้าหน้าที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำการลดจำนวน ที่อยู่ในสต็อกแล้วกำหนดวันคืนนะครับ พอกำหนดวันคืนเสร็จปั๊บถัดมาเจ้าหน้าที่ส่งข้อมูลไปบันทึก ใน object การยืมว่าใครยืมอะไรยังไงบ้าง เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็แจ้งข้อมูลการยืมกับ
พี่โจครับมันต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นมีระยะห่างแบบอย่างนี้นะ
มีระยะห่าง
เส้นบรรทัดนะครับไอ้ลูกศรขอยืมกับมีในสต็อกลูกศรมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่า
ต้องเรียงเป็นระดับแบบนี้
ต้องสิครับ เพราะมันเป็น sequence มันเป็นลำดับการทำงาน เพราะนั้นถ้าอยู่ๆคุณอันนี้จะสลับตำแหน่งกันไม่ได้นะ ไอ้เรื่องขนาดช่องว่างนี่ไม่เกี่ยว แต่อย่าสลับตำแหน่งกันนะครับ เช่นว่ามี
เส้นที่ตูดติดกับตูดไม่ติดนี่คืออาจารย์เรียงไม่ชนใช่ปะ
โอ้ยแค่ตูดติดไม่ติดมันไม่ส่งผลหรอกเรื่องเล็กน้อยขนาด
ตอนแรกก็นึกว่า
ไอเส้นคนละประเภทเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่นี่คือให้ดูลำดับการทำงานก่อน แหมมันจะเป๊ะอะไรต้องเอาเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอกับเล็กๆน้อยๆไม่มีผลไม่มีผล คือถ้าเกิดสลับบนล่างไม่ได้อันนี้เช่นว่าพอมีในสต็อกเสร็จปั๊บ ยังไม่ทันจะรอคำตอบเลยว่ามีไม่มีไปลดจำนวนก่อนก็ไม่ได้ โอเคป่ะถ้าสลับลำดับบนล่างเนี่ยมีผล แต่ ชิดเส้นหรือไม่ไม่เกี่ยวกัน นะครับ จะเห็นว่าถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย ในภาพตัวอย่างเนี่ยมีเส้นที่แตกต่างกันกี่แบบ ดูดีๆดูดีๆ3นะครับ3แบบ อันแบบแรกเป็นเส้นทึบหัวปิด นะครับ แบบที่2เป็นเส้นประ ย้อนกลับมาอย่างเดียว กับอีกอันนึงเป็นเส้นหัวเปิดนะครับสัญลักษณ์พวกนี้มีความหมายนะครับ สัญลักษณ์พวกนี้มีความหมาย โอเคนี่คือตัวอย่างคร่าวๆง่ายๆเดี๋ยวดูสัญลักษณ์ประเภทของ message กัน อันนี้ ภาพสัญลักษณ์ที่ใช้นะครับ ที่เป็นเส้นทึบหัวปิดเนี่ย เรียกว่าเป็นการสื่อสารแบบ synchronous synchronous sync อ่ะ มัน sync กันหรือเปล่า sync กันในที่นี้หมายความว่ามันต้องมีการพูดคุยกันให้จบ นะครับเพราะฉะนั้นการ synchronous ในที่นี้คือถ้า object หนึ่งส่ง synchronous ไปหา object หนึ่งแล้วมันจะหยุดทำงานมันจะรอ มันต้องรอคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้ synchronous ส่งข้อมูลไปเสร็จปั๊บมันจะต้องรอการ return กลับมาของ object ที่มันคุยด้วย นะครับส่วนการ return เนี่ยจะใช้สัญลักษณ์เป็นเส้นประ นะครับเป็นเส้นประ ส่วนถ้าเป็นลูกศรทึบหัวเปิดเนี่ยจะเป็นแบบ asynchronous ไม่จำเป็นใช้คำว่าไม่จำเป็นไม่รอ มันจะ return ไหมก็เรื่องของมันแต่มันไม่สนใจมันไม่รอส่ง message นี้ไปปั๊บกูจะไปทำอย่างอื่นต่อแล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นกุย อะไรนะครับ ฮะขอยืม อ๋อตัวอย่าง ก็นี้จะเห็นว่า จะเห็นไหม อย่างอันเนี้ย message การขอยืม ถ้าดูอย่างเงี้ยการขอยืมมันเป็นแบบ synchronous แปลว่ามันมีความจำเป็นว่าต้องรอจะเห็นว่า object สมาชิกเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นเลย หลังจากที่ request ขอยืมไปเสร็จปุ๊บคุณก็ยืนรอไปสิ รอไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการแจ้งข้อมูลการยืมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันจะไม่มีการส่ง message อื่นๆแทรกอยู่ในระหว่างนี้เลย นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดดูที่ส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ นะฮะ จะเห็นว่า การถามไปยัง Object CD DVD ว่ามีในสต็อกหรือเปล่า มันก็ไม่มี message มาแทรกกลาง รอจนกว่าจะตอบกลับ แต่ในส่วนของการลดจำนวน กับกำหนดวันคืนไม่รอไม่สนใจ นะครับ ไม่สนใจว่าจะตอบอะไรกลับมานะก็ ไปทำอย่างอื่นต่อเลยนะครับ เช่นเดียวกันจะเห็นว่ามีอยู่ 3 งานที่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจจะรอการตอบกลับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจริงๆแล้วอาจจะต้องรอ เช่นว่าบันทึกข้อมูลได้สมบูรณ์ไหมอะไรอย่างนี้นะ แต่อันนี้แบบง่ายนะครับ ปั๊บกำหนดเสร็จปั๊บ ก็ส่งคืนนะครับงั้นจะเห็นว่า ลดจำนวนกับกำหนดวันคืนไม่รอ นะ ใช่ อ่ะ สัญลักษณ์อันถัดมาคือเป็นแบบ recursive มันมีความเป็นไปได้ว่าวัตถุหนึ่งๆจะเรียกการทำงานของตัวเอง นะครับ ก็คือส่ง message หาตัวเองอ่ะเพื่อให้สั่งให้ฟังก์ชันของตัวเองทำงาน ก็เหมือนกับเวลาคุณเดินเงี้ย จริง ๆ แล้วคุณกำลัง recursive ตัวคุณเองอยู่ ก็คือสั่งให้เท้าซ้ายกับเท้าขวาก้าวสลับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนั่นคือ recursive เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้จะเป็นแบบนี้ก็คือจะวาดบล็อกสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งอันเล็กๆนะครับวางซ้อนเข้าไปแล้วก็มีลูกศรชี้วกกลับเข้ามานะฮะเป็น recursive อันถัดมา เป็นการส่ง message แบบมีเงื่อนไข นะครับ รูปแบบก็คืออย่างนี้ เงื่อนไขจะเขียนอยู่ในก้ามปู นะครับ แล้วก็คำอธิบายของข้อความอยู่ตรง message ตรงนี้ อันนี้หมายความว่าเป็นเหตุการณ์การส่ง message ที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีเงื่อนไขเฉพาะเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับ เช่นว่า ถ้าไอ การยืมคืนเมื่อสักครู่เงี้ยครับ เราอาจจะเพิ่มในส่วนของเงื่อนไขไป เช่น ถ้า ของในสต็อกหรือว่า return message มันไม่ใช่มี แต่ return message มันกลับมาเป็น no หรือว่าของในสต็อกเป็นศูนย์ก็อาจจะส่ง message ไปหาตัวผู้อะไรนะ เขาเรียกว่าส่ง message คืนกลับไปหา สมาชิกไปเลยนะครับว่าของมันไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฮะ เงื่อนไขนะฮะยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างกรณีเนี้ย ส่ง message มีกลับมาเงี้ย ใช่ไหมครับคุณอาจจะมีเงื่อนไขในการทำแบบอื่น เช่นว่า อาจจะมี message อีกอันนึงส่งไปหา return กลับมาหา สมาชิกไปเลย มีอีกเส้นหนึ่งนะวาดมาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อยู่ในก้ามปู ในเครื่องหมายก้ามปูว่าถ้า message ที่ return กลับมามันไม่ใช่มี หรือว่าสต็อกเป็นศูนย์ อะไรทำนองนี้นะครับ มันก็จะเป็นเงื่อนไข ฮะ บอกสิ เอาจะรู้เลยได้ไง ไม่ก็ต้องผ่านเจ้าหน้าที่เป็นคนดูระบบไง นะมันต้องผ่านเจ้าหน้าที่มาก่อนนะครับมันนั่นคือกรณีของเงื่อนไขนะ ซึ่งอาจจะเจอบ้างหรือไม่เจอบ้างนะครับ ถัดมา เป็นแบบ iteration จำได้ไหมคำนี้แปลว่าอะไรตอนเขียนโปรแกรมเบื้องต้น iteration ฮะ การวนซ้ำไง iteration คือการวนซ้ำวนลูปนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้หมายความว่า การส่ง message ใดๆก็ตามที่ถูกครอบด้วยเจ้าสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ มันจะต้องทำการวนซ้ำทำซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จะได้ตามเงื่อนไขที่อยู่ในกล่อง มันเป็นรูปกี่เหลี่ยมเนี่ยห้าเหลี่ยม เอาเป็นว่าจนกว่าเงื่อนไขมันจะได้นะครับ ตรงตามกล่องตรงนี้ นะครับ มันก็วนซ้ำไปเรื่อยๆนะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอาทิเช่น process sequence ในการทำ อะไรดี สมมติว่าตอกตะปูเงี้ย สมมตินะครับ process ในการตอกตะปู ตอกไปครั้งแรกมันอาจจะยังไม่มิดใช่ไหม ก็เขียนเงื่อนไขว่า วนทำการวนตอกไปเรื่อยๆ จนกว่าตะปูจะมิดไม้อะไรทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นตอกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็น sequence หนึ่งในการออก นะครับ ตัวอย่างอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะนึกไม่ออก โอเค อันนี้ในส่วนของ sequence diagram นะครับ ถัดมา อันที่ 2 แล้วก็หมดแล้ว ของวันนี้ ก็คือในส่วนของ activity diagram นะครับ activity diagram เนี่ยใช้แสดง flow ใช้คำว่า flow นะก็คือการไหล ของการทำงาน นะครับของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการนะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์มากต่อการพิจารณาว่ากิจกรรมใดเนี่ยใคร ควรจะเป็นคนรับผิดชอบในการทำกิจกรรมนั้นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการยืม CD DVD อีกแล้วนะต่อเนื่องจาก sequence diagram ภาพที่ได้จะได้มาประมาณนี้นะครับ ก็คือ กิจกรรมการยืมเริ่มต้นสตาร์ทที่สมาชิกนะครับ เสร็จแล้วก็สมาชิกเป็นผู้ทำเรื่องขอยืม เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาทำเรื่องให้ยืมนะครับลำดับถัดไปก็คือ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน CD ใน Object CD DVD ก็คือตรวจสอบจำนวนนะครับอัปเดตจำนวนคำนวณวันที่ส่ง เสร็จแล้วก็ อ้าวอันนี้ผม เขียนผิด อันนี้ต้องเขียนว่าเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับตรงอยู่ตรงนี้อันนี้จริงๆแล้วมันบันทึกข้อมูล กำหนดวันที่ส่งเสร็จปั๊บ object การยืมต้องบันทึกข้อมูลลง database นะครับเมื่อยืมเสร็จก็ทำการแจ้งข้อมูลการยืมเนี่ยกลับไปที่เจ้าหน้าที่ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาที่สมาชิก end process ณจุดนี้ นะครับอันนี้คือตัวอย่างของ activity diagram จะเห็นว่า มันจะดูคล้ายๆกับ sequence ในเรื่องของลำดับในการทำงาน แต่ว่าการโฟกัสมันจะโฟกัสกันไปที่คนละจุด Sequence diagram มันสนใจเรื่องของ กระบวนการวิธีการสื่อสารเพราะต้องสื่อสารกันกี่ครั้งอะไรยังไงบ้าง แต่ถ้าเป็น activity diagram มันสนอยู่ที่ว่าใครทำอะไร นะครับ ใครทำอะไร เพราะนั้น พอคุณได้ activity diagram เนี่ยคุณจะได้ไอเดียคร่าวๆ ว่าแต่ละ object เนี่ยควรจะเขียน method หรือฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ flow chart มันไม่รู้ไงว่าใครทำ ถูกปะเออ ถ้าจริงๆเนี่ย flow chart มันไปเอาไว้ใช้ในการเขียนการทำงานของฟังก์ชันย่อยๆ เขาไม่ได้เอามาอธิบายเป็นระบบภาพรวมแบบนี้นะครับ ซึ่ง activity diagram จริง ๆ แล้วเนี่ยใช้อธิบายลำดับการทำงานได้หลายระดับเลยนะ อาจจะเป็นระดับ high level เป็นภาพใหญ่ของระบบทั้งหมด หรือว่าเป็นระดับกลางหรือระดับล่างไปเลยก็ได้นะครับ คุณสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายแบบ ฮะ สไลด์นี้ เอาที่ไหน เดี๋ยวโพสต์ลิงก์ให้ยังไม่ได้โพสต์สักทีหนึ่ง เดี๋ยวโพสต์ทีเดียวนะครับอ่ะ คราวนี้ สัญลักษณ์ใน activity diagram นะครับ มีใช้แค่นี้แหละ ดูองค์ประกอบแรก ๆ นะครับ ไอ้กรอบแสดงการทำงานของ activity diagram ตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเราเรียกมันว่า swim lane swim แปลว่า ว่ายน้ำเลนก็คือ เลนในการว่ายน้ำแล้วมันเรียกอย่างนี้จริง ๆ นะครับ เรียกเป็น swim lane เป็นเหมือนกับเป็นลู่ว่ายน้ำนะ แล้ว แต่ละช่องนะครับในแต่ละเลนตรงนี้ก็จะ แสดงอธิบายถึง Object ที่เป็นเจ้าของของกิจกรรมนั้นๆ นะครับเลนที่ 1 2 3นะฮะ ทีนี้เครื่องหมายที่เป็นวงกลมดำทึบ ตรงนี้คือการบอกถึงจุดสตาร์ท ถัดมาพวก Activity ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะใช้เป็นทรงนี้นะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรเดีย จะว่าเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมุมโค้ง <laughs> เออสี่เหลี่ยมมนแถวๆนั้น นะ อันนี้เป็น activity นะครับ ก็เชื่อมกันไป ทีนี้ มันก็จะมีแบบอีกแบบหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น condition นะครับ ถ้าเป็นเงื่อนไขใช้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด เฮ้ย ไม่ใช่ข้าวหลามตัด ขนมเปียกปูน diamond นะครับ มันคือข้าวหลามตัดถูกแล้วเนาะ เออถูกแล้วข้าวหลามตัด สับสนกับภาษาไทยมาก โอเคกรณีของเงื่อนไขนะครับก็ต้องมีกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริงกับเป็นเท็จ นะ ถัดมา สัญลักษณ์อันถัดมาก็คือ parallel นะครับ parallel ในที่นี้ก็คือส่วนนี้ ใช้ในการแบ่ง task activity เพราะมันมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีกิจกรรมบางอย่างที่มันทำพร้อมๆกันนะครับก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวแบ่งและรวมมันกลับเข้ามานะครับนี่คือ parallel และ สุดท้าย end ก็คือเครื่องหมายในการปิดกิจกรรมนะครับนั้นๆว่ากิจกรรมนั้นมันจบ มีเท่านี้แหละ
สตาร์ทใหม่ พี่จุงครับไอ้ ข้าวหลามตัดคืออะไร
สตาร์ทอย่างเดียวก็กลมวงกลมดำจบ
จุงครับไอ้ condition
เงื่อนไขไง condition
คืออะไรครับเงื่อนไข
ก็เขียนอยู่นี่ <laughs> ว่าเงื่อนไขเนี่ย นี่อุตส่าห์แบบเอ้ยวางไว้อยู่ในบรรทัดเดียวกันแล้วนะ โอเค หมด ในส่วนของทฤษฎีของวันนี้ อันนี้พูดจริงเพราะว่าเดี๋ยวจะนั่งเปล่าครับเดี๋ยวเราจะนั่งทำ class diagram ทั้งหมด ที่สั่งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังไม่ได้ทำมันน่าตบมากนะครับ ได้ทำให้เสร็จทั้ง5ไดอะแกรมของงานกลุ่มที่ มอบหมายไว้ให้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของทฤษฎีหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งวาดไดอะแกรมกัน